มาค่ะ เริ่มจากใส่หัวกะทิก่อนนะคะ แกงลงไปผัดก่อนนะคะ ผัดไฟให้หอมค่ะ ผัดจนกว่าพริกแกงจะหอมนะคะ ให้มีกลิ่นของพริกแกงค่ะ เรามาเติมกะทิที่เหลือค่ะ แกงหอมแล้วนะคะ เราจะเติมน้ำนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้กะทิข้นเกินไปค่ะ รอน้ำเดือดก่อนนะคะ รอน้ำกะทิเดือด เดี๋ยวเราค่อยใส่ น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ เรามาใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเผื่อสับปะรด อ่า มันหวานนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ ชิมรสตามชอบเลยนะคะ ขอเพิ่มน้ำปลานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่สับปะรดลงไปค่ะ แล้วเราก็จะใส่เนื้อหอยนะคะ วันนี้เป็นหอยหอยลายนะคะ เพราะว่าไม่มีหอยแมลงภู่นะคะ ก็เลยต้องใส่เป็นหอยลายแทนค่ะ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ รอให้เดือดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ พริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ใบมะกรูดตบท้ายนะคะ มาค่ะ เรามาใส่ <coughs> พริกชี้ฟ้ากับใบมะกรูดนะคะ ตบท้าย รสชาติน่ากินมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ